สวัสดีครับวันนี้เรามาแนะนำอีกหนึ่งเมนูนะครับหมึกนึ่งมะนาวนะกับแกล้มชั้นเลิศเลยนะฮะ รสเด็ดเผ็ดมันนะครับตอนนี้เราก็ซื้อวัตถุดิบนะฮะ เป็นปลาหมึกสดนะครับเราซื้อไม่เยอะนะฮะเพราะเราเอาไปทำ คอนเทนต์ นะฮะ นี่ร้านสันซิ่งทะเลสดนะครับใช้ปลาหมึก3ตัวนะฮะ ปลาหมึกนี่ถ้าโชคดีนะฮะเวลาเราซื้อนะครับเราดูตัวอ้วนๆบางทีก็จะไข่ทั้งตัวเลยนะครับ อันนี้ผมก็เลือกมา3ตัวนะฮะ แน่นๆเลยมีไข่2ตัวแน่นอนอีกตัวหนึ่งไม่มีนะฮะ ถ้าไข่เลือกเป็นก็จะได้ วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะฮะ แต่ก็รับประกันว่าสดใหม่แน่นอนนะครับ นี่รอพ่อค้าสักนิดนึงเรียบร้อยนะฮะเราก็มาเตรียมเครื่องนะครับ เป็น น้ำจิ้มนะครับ ก็มีรากผักชีหอมกระเทียมพริกสดนะครับ ตำให้พอหยาบๆนะครับ เตรียมน้ำจิ้มสำหรับราด แล้วก็หั่นปลาหมึกนะครับเป็นท่อนนะครับ ปกติเขาจะใส่จานรองนะครับเวลาเราราดน้ำจิ้มเนี่ยมันจะไม่ไหลออกนะฮะแต่อันนี้ผมไม่มีจานนะครับใส่หม้อนึง คาดว่าจะต้องมาเติมน้ำจิ้มทีหลังอีกนะฮะ หั่นเป็นชิ้นนะครับเวลารับประทานจะได้ทานง่ายๆนะฮะ เป็นท่อนเวลารับประทานเรา ใส่น้ำจิ้มถ้าใครชอบรสจัดนะเราก็น้ำจิ้มมาราดอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้ำจิ้มนี่เราใช้ น้ำกระเทียมดองน้ำตาลน้ำปลามะนาวปกติเลยนะฮะเวลาปรุงนะครับ นี่นะครับ2ตัวเดี๋ยวพอเราไปนึ่งนะฮะมันจะหดนะครับ มันจะหดลงอีกนะฮะ มันจะทำให้ปลาหมึกของเราเนี่ยตัวเล็กลงนะครับโดยเฉพาะถ้าตัวที่ไม่มีไข่นะ ไม่มีไข่ก็จะยิ่งเล็กนะฮะเพราะว่า ไม่มีอะไรยัดอยู่ในท้องนะครับ แต่ถ้าตัวไหนมีไข่มันก็จะหด เราก็ไม่ต้องนึ่งนานนะครับนึ่ง
อาจารย์เอาหม้อมาค้างก่อนไหม
หือ เอาไป เอาไป
มะเขือเทศนะครับ จริงๆก็ทานได้หมดนะครับมีผักสดมีอะไรหมดนึ่งข้างนะฮะผักนี่ก็สามารถทานได้หมดเลยนะฮะ น้ำจิ้มซีฟู้ดของเราเนี่ยนะครับ
เนี่ยกับสั่งจ้าง
แต่งหน่อยนะ
เดี๋ยวยาโกดิ
เดี๋ยวนำไปนึ่งนะครับ ปลาหมึกเราสุกนะครับ เราก็ราดน้ำจิ้มลงไปนะฮะ
โอ้โห
ปลาหมึกเราจะหดลงนะครับหดจากตัวใหญ่เต็มหดลงหมดเลย
โอ้ปลา
ราดน้ำจิ้มนะครับ
ปลามันตัวใหญ่ทำไมเหลือแค่นี้
แต่ถ้าเป็นจานมันจะดีนะฮะน้ำจิ้มมันจะไม่หกลงข้างล่างนะครับ แต่นี่ก็จะหกหน่อย แต่เราก็เดี๋ยวเราแบ่งน้ำจิ้มไว้นะครับ ไว้ราด เวลารับประทานอ่ะ
อ้าว
ชิมนะครับ
เรียบร้อยเอาออกได้
ไม่ต้องเป่า น้ำลายแตก